สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนสี่ทั่วไทยทั่วโลกนะคะวันนี้วันที่ห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เราพาทุกคนทุกท่านมาอัปเดตรถในบขส.สุรินทร์ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา สี่สิบห้านาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ นี้เราก็อยู่บขส.สุรินทร์นี่ก็จะเป็นรถ ขอนแก่นสุรินทร์ปสองนะคะ สารคามบุรีรัมย์ อาม่าทัวร์นะคะเข้ามาส่งผู้โดยสาร ในบขส.สุรินทร์นะคะรอบ เกือบ สิบเจ็ดนาฬิกาในวันนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นด้านรถตู้นะคะทุกคนรถตู้ สุรินทร์จอมพระท่าตูมสุรินทร์ช่องจอมนะคะมาจอดรอผู้โดยสาร อยู่ ฝั่งนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นจุดพักผู้โดยสารนะคะ ด้านในนะคะทุกคน รถสุรินทร์ศรีสะเกษ รถตู้สุรินทร์ศรีสะเกษแล้วก็สองเจ็ดสี่มหนึ่งราชสีมาสุรินทร์ นะคะ นี่ก็ร้อยเอ็ดสุรินทร์ออกห้าโมงนะคะ ห้าโมงกว่าๆทั้งสองเที่ยวเลยนะคะทุกคน ร้อยเอ็ดนครราชสีมาออกห้าโมงเศษๆทั้งสองคันเลยนะคะที่จอดรออยู่ ตรงนี้นะคะ รถร้อยเอ็ดก็จะมีรอบเย็น สิบเจ็ดนาฬิกา เศษๆนะคะทุกคน คันสุดท้ายนะคะ วันนี้ลมแรงมากนะคะทุกคน ฝนก็ตกเมื่อช่วง สิบห้านาฬิกาเศษๆ สุรินทร์ขอนแก่นสารคามบุรีรัมย์ กำลังเข้ามานะคะมหนึ่งขอขอนแก่นสุรินทร์สองแปดหนึ่งขีดหนึ่งหนึ่ง ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ มารับส่งผู้โดยสารนะทุกคน รถขอนแก่นก็จะมีเที่ยว สิบห้านาฬิกา นะคะเที่ยวสุดท้ายเนาะ เพิ่มมาเป็นเที่ยว สิบห้านาฬิกา นี่ก็จะมีแต่รถขอนแก่นเข้านะคะ วันนี้ช่องตะวันนั้นสามาอัปเดต รถเข้าออกในบขส.สุรินทร์ วันที่ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะคะ อัปเดตรถเข้าออกในบขส.วันนี้ วันนี้บรรยากาศในบขส.ลมแรงนะคะทุกคน ลมแรงมาก รถตู้สุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนบุรีนะคะ มันเข้ามานะคะทุกคน สถานีขนส่ง เป็นเขตปลอดบุหรี่นะคะฝ่าฝืนปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะคะ ตามพรบขนส่งทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารสาธารณะและรับเรื่องร้องเรียนนะคะ ก็โทรหนึ่งห้าแปดสี่ก็จะเป็นเขตห้ามสูบบุหรี่ นะคะ แต่ก็มีหลายคนนะคะที่มาแล้วก็ไม่ดูป้ายนะทุกคนก็ ขอนแก่นออกไปแล้วนะคะ ขอนแก่นนะ ส่วนผู้โดยสารก็ออกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมารอเก็บรถขาออกช่วง ทิศใต้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นรถสุรินทร์ลำดวนสังขบัวเชษนะคะ สุรินทร์ลำดวนสังขะบัวเชษ ออกไปแล้วนะคะ เป็นรถเมล์เล็กนะคะทุกคน ร้อยเอ็ดเมืองสวงสุรินทร์นะคะมสองห้าห้าศูนย์ ออกไปแล้วนะคะทุกคน รอบสิบเจ็ดนาฬิกา เศษๆนะคะ ร้อยเอ็ดก็จะวิ่งห้าเที่ยวนะคะ ยกเว้นวันศุกร์นะคะวิ่งตีสี่นะทุกคน วิ่งเที่ยวแรกก็ตีสี่ เที่ยวเย็นก็ห้าโมง สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีโดยประมาณ นี่ก็จะเป็นรถตู้สุรินทร์ศรีสะเกษนะคะ เราจำได้ว่าเราเคยทำรถตู้แล้วนะคะวิ่งสามสิบหกเที่ยวนะคะทุกคน นะ จุดผู้โดยสารเริ่มแน่นแล้วนะคะ นี่คนก็เริ่มมาเยอะแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งรถตู้นะคะ สุรินทร์ศรีสะเกษสุรินทร์รัตนะ สุรินทร์ช่องจอมนะคะอยู่ฝั่งนี้นะทุกคน รถบขสนะคะเก้าเก้าก็จะวิ่ง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็รถด่วนพิเศษเก้าเก้า เก้าเก้าซื้อตั๋วไปกลับลด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ค่าโดยสารสามร้อยหกสิบเจ็ดบาท ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะ แชทคอน เซ็นเตอร์หนึ่งสี่เก้าศูนย์นะคะบขสสุรินทร์นะคะ รถขาเข้านครชัยแอร์นะคะ นครชัยแอร์ อุบลราชธานีเชียงใหม่ นี่ก็จะเป็นกรุงเทพช่องมิก โลตัสพิบูลทัวร์นะคะ รถสวยนะคะคันนี้ นครชัยแอร์ กรุงเทพสุรินทร์นะคะ เบอร์สามสิบเอ็ดขีดสองนะคะ รถฝั่งขาเข้ารอบเย็นนะคะทุกคนรอบห้าโมง ช่วงนี้ก็รถเข้ามาเต็มแล้วนะคะทุกคนนะคะ เออชินเกียรติ เพราะว่ามันไม่มีแรง
ผมผมก็ผมก็ทำเลย ขอให้สร้างรายได้ ไม่ต้องเสียน้ำเลย
วันนี้ฟรีอันนี้ก็กรุงเทพช่องเม็กโลตัสพิบูลทัวร์นะคะ กำลัง ขาออกนะคะฝั่งทางนี้นะ เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศ รถคันนี้จบเราก็ คงจะจบคลิปนะคะทุกคนแล้วก็เก็บบรรยากาศรถเข้าออกในบขส ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาเอ้ย สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกายี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะคะทุกคน ขารถโลตัสหัวออกนะคะทุกคนรถไฟฝั่งนี้นะคะ ช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาเศษๆ วันนี้ ช่องตะวันอาสาเราพาทุกคนทุกท่านมาเก็บบรรยากาศอัปเดตรถเข้าออกบขสสุรินทร์ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีโดยประมาณนะคะ เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่าน ได้ ชมในวันนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้เราก็มาอัปเดตรถเข้าออกในบขส เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้สาระน่ารู้และความบันเทิงจากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันนันสะด้วยดีเสมอมาต้องขอบพระคุณอย่างเป็นอย่างสูงนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันนันสาได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ